เนี่ยมันดังมากเลยอยู่กันแบบดีๆไม่รบกวนกันไม่ได้หรอแต่เขาตอบกลับมาว่า แล้วคุณจะทำไมหรอคงไม่ย้ายออกครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมแค่อยากต่างคนต่างอยู่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กันที่เราก็กลายแบบเป็นคนแบบวิตกกังวลไปเลยเปิดแบบดังเหมือนงานบวชเลยครับไม่ใช่เปิดฟังธรรมดาครับ คุยกันเองมันคุยไปก็คุยอย่างเงี้ยมานานมากแล้ว3-4 ปีแล้วแก้ไม่ได้สักทีจนต้องไปแจ้งเขตพอไปแจ้งเขตปุ๊บเขตมาก็มาตรวจสอบใบอนุญาตแล้วก็อะไรพวกนี้ก็สรุปว่าก็ไม่ได้มีใบอนุญาตอะไรเขตเขาเลยสั่งปิดไปคิดว่าเรื่องมันจะแบบ จบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า ย้ายไปแล้วย้ายไปเลยไหมก็ยังมีแบบ เอางานกลับมาทำเอารถกลับมาทำบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบว่าจะหนักเหมือนตอนแรกที่ทำตลอดทุกวันทั้งวันผมก็พอรับได้เดือนที่แล้วหรือเดือนนี้ครับประมาณเนี้ย ก็เริ่มได้ยินเสียงแบบ ลำโพงแบบคาราโอเกะเริ่มแบบเชื่อมต่อบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยพอแบบหลายๆวันเข้าหลายวันเข้าก็เปิดดังแบบดังแบบดังมากเหมือนในคลิปอะครับผมก็เลย ส่งคลิปไปบอกกับคุณแม่แม่ก็ส่งไปหาเขาส่งวิดีโอไปหาเขาว่า เนี่ยมันดังมากเลยอยู่กันแบบดีๆไม่รบกวนกันไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าเกิดอะไรสักอย่างแม่พิมพ์อะไรสักอย่างไม่รู้แต่เขาตอบกลับมาว่า แล้วคุณจะทำไมหรอย้ายออกคงไม่ย้ายออกครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดก็ผมแค่อยากต่างคนต่างอยู่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กันแล้วก็ไม่ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายอะครับก็แค่นั้นนะฮะที่เดือดร้อนหนักๆก็เรื่องเสียงนี่แหละฮะแบบ เวลาเรานั่งพักผ่อนหรือเวลาเราดูทีวีหรือเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แบบเผลอๆปุ๊บก็จะมีเสียงแบบยิงบล็อกลมแบบวุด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 หรือว่าเสียงเคาะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ดังแบบทั้งวันแบบขนาดนั้นครับมันจะดังแบบครึ่งชั่วโมงดังรอบนึงชั่วโมงนึงดังรอบนึงแบบเหมือนตกใจอะครับทีนี้เราก็กลายแบบเป็นคนแบบวิตกกังวลไปเลยต้องคอยแบบปิดประตูปิดกระจกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ขอให้ต่างคนต่างอยู่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กันแล้วก็ ไม่ทำผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่างคนต่างอยู่สงบสงบเลยครับลูกผมก็เล็กอยู่ด้วย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปวิดีสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ